กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ช่วงบ่ายๆ มื้อนี้วันที่ 4 นะครับ คุณพ่อคุณแม่วันที่ 4 ครับ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ครับ 2568 ตอนนี้เวลา 14 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ มาในคลิปนี้นะครับ แอดวิไลนะครับ ได้ตัวเลขแนวทางนะครับ จากนักคำนวณทางช่องนะครับ ที่เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นว่าเพิ่นเป็น FC ทางช่องเฮานะครับ ก็เลยอยากปล่อยแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ แนวทางของเพิ่นจะเป็นวิ่งล่างนะครับ 3 ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะเป็นแนวทางล่างอย่างเดียวนะครับ เลขวิ่งนะครับ ของ อ.นงลักษ์นะครับ อ.นงรัก คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ จังใดก็เฮามารอลุ้นกันนะครับ ว่าแนวทางของ อ.นงลักษ์จะเดินต่อเนื่องบ่นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ที่แอดวิไลได้นำเสนอนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็รอติดตามกัน บ่ว่าจะเป็นสำนักเก่าสำนักใหม่คะเข้ากันไป นี่ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ ของ อ.นงลักษ์ แนวทางเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ เป็นเลขเด่น 3 ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ เป็นล่างอย่างเดียว เบิ่งให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี ล่างอย่างเดียว มีหลักฐานนะครับ ย้อนให้เบิ่ง ย้อนจักงวดเดียวพอครับ บ่ต้องย้อนไปหลาย เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะรำคาญนะครับ อาจจะกินเวลาของคุณพ่อคุณแม่กัน ว่าเบิ่งกัน เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเบิ่ง คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยก็ได้นะครับ เขียนตามเลยก็ได้นะครับ ครับ เป็นแนวทางล่างอย่างเดียว 3 ตัวมาตัวนะครับ ก็ขอก่อนอื่น ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ คุณพ่อคุณแม่ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ท่านอาจารย์นงลักษ์นะครับ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาย้อนจากงวดที่ผ่านมานะครับ บ่ต้องงวดไกลนะครับ แนวทางของ อ.นงลักษณ์ งวดประจำวันที่ 18 ครับ มกราคม 2568 นะครับ ครับ มาเบิ่งกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันที่ <coughs> ครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับ ได้มาที่ 0 1 2 นะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ 012 นะครับ แนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่ <coughs> ขออภัยนะครับ แนวทางคือ ที่แตกนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ล่างนะครับ แตก 51 ครับ 51 ปรากฏว่า 1 มานะครับ นี่คืองวดที่แล้วนะครับ นี่คืองวดที่แล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่ 1 มาแตก 51 นะครับ เป็นล่างอย่างเดียว งวดนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ งวดนี้คือ <coughs> เอามาเบิ่งกัน งวดประจำวันที่ 16 นะครับ อันนี้เป็นสถิติงวดที่ผ่านมา งวดนี้ได้มาที่ของ อ.นงลักษ์นะครับ สามตัวมาตัว ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน งวดนี้ได้มาที่ <coughs> เขียนตามเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย ได้มาที่ 9 9 0 1 คันตามเฮาเบิ่งงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่า 1 ติดมาอีก 0 ก็ติดมานะครับ 1 มา 0 มา เพียงแต่ว่า 9 มาแทนที่ 2 นะครับ คุณพ่อคุณแม่ งวดนี้ เป็นที่มาของ 901 ปรากฏว่า 0 กับ 1 ยังคงเหลืออยู่นะครับ สำหรับล่างนะครับ สำหรับล่าง จังใดก็ครับ กับของตัวเลขแนวทางครับ เพิ่นก็คำนวณตามสูตรนะครับ คุณพ่อคุณแม่บ่ว่ากัน อาจจะได้ตัวเก่าตัวเดิมก็บ่ว่ากันนะครับ สำหรับผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้กันคือเก่า ติดตามกันไปนะครับ แนวทางตัวเลขของ อ.นงลักษ์นะครับ คิดว่าจะบ่พลาดนะครับ เอามักชอบฝากแชร์ออกไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไปให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกัน สำหรับสายวิ่งสายแล่นนะครับ ถืกใจกันแน่นอนนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงบ่ายๆ ฮ้อนเด้อ เอฟซี ทางบ้านแอดวิไลฮ้อน ถือว่าเริ่มร้อนแล้ว พอช่วงเช้านะครับ อากาศก็เริ่มเย็น แล้วก็มีลมว่อยๆ นะครับ ถือว่าการใช้ชีวิตช่วงนี้กำลังเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ เริ่มยากขึ้นแล้ว การใช้ชีวิตประจำวันของเฮานะครับ ปรับเปลี่ยนอากาศแทบจะบ่ทันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ช่วงเช้าสิมีหนาวมีลมกระโชกนะครับ สายๆ มาแดดฮ้อน ภาวะแปรปรวนนะครับ ตอนนี้น้องภูผาก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับ แม่บ้านผมก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับ มาแอดวิไลครับ เริ่มเจ็บคอช่วงบ่ายๆ มานะครับ ทั้งๆ ที่แอดวิไลก็จะพยายามจิบน้ำอุ่นนะครับ เพื่อทำลายเสลดในหลอดลมเฮานะครับ พยายามกินน้ำอุ่นอยู่ตลอด ก็คิดว่าก็คงจะบ่ร้ายแรงนะครับ จั่งใดก็คุณพ่อคุณแม่คือกันนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ลูกหลานเฮานำนะครับ ซอยเป็นหูเป็นตานำกันนะครับ เบิ่งให้ดีนะครับ อากาศสภาพเปลี่ยนแปลง ครับ เฮามาเบิ่งกันงวดนี้นะครับ ได้มาที่ 9 กับ 0 เด้อครับ เฮาก็มารอผลนะครับ เฮามารอผลกันนะครับ แนวทางตัวเลขของ อ.นงลักษณ์นะครับ รอผล ตัวใดจะมา มัก 9 จัด 9 ครับ มัก 0 จับ 0 ชอบ 1 จัด 1 บ่แน่บ่นอนนะครับ อย่าลืมเลขวิ่งเลขเด่นสามารถกอดคอกันมาได้นะครับ 901 901 นะครับ มื้อนี้ลงให้วันที่ มื้อนี้วันที่ 4 นะครับ อะไร แอดไม่ได้เขียนผิดแล้ว ลงให้วันที่ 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 3 นะครับ มื้อนี้ลงให้วันที่ 3 ก.พ. 68 นี่คือมื้อลงแนวทางให้นะครับ มักชอบครับ แคปหน้าจอพิจารณา เลขเด่นล่างอย่างเดียวของ อ.นงลักษณ์ครับ 901 ครับ 901 ขออภัยอยู่ดีมีแฮง คุณพ่อคุณแม่จากลากันไป สวัสดีครับ